เคยสงสัยไหมว่าทำไมปลาวาฬถึงระเบิดได้ ตอนแรกผมคิดว่าอาจมีใครบางคนเอาระเบิดไปซ่อนไว้ข้างในมัน แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้น เพราะบางครั้งวาฬที่ตุยแล้วยังพุ่งไส้หรืออวัยวะข้างในออกมาเหมือนกระสุนด้วยซ้ำ จริง ๆ แล้วหลังจากวาฬตุย ร่างกายมันจะเต็มไปด้วยก๊าซจากการย่อยสลายทำให้ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ จากนั้นทีมทำความสะอาดของธรรมชาติ อย่างสัตว์ทะเลก็มากินซากและโครงกระดูกก็จะจมลงไปในทะเลลึก แต่บางครั้งคลื่นซัดมาเกยตื้นชายฝั่ง มันจะเริ่มเน่าเปื่อย จากด้านในก๊าซสะสม จนความดันพุ่งสูงสุด แค่คนไปแหย่หรือเข้าใกล้ก็อาจทำให้วาฬระเบิดได้แรงพอที่จะพุ่งไส้และชิ้นเนื้อกระเด็นขึ้นฟ้าหลายสิบเมตร และอย่างเช่นช้าง เมื่อมันตุยหนังที่หนาๆจะกันไม่ให้สัตว์อื่นมากินทำให้ร่างกายถูกแดดออบอยู่เป็นสัปดาห์สัปดาห์ก๊าซก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนแค่มีรอยแตกเล็กๆ ก็สามารถทำให้เกิดการระเบิดสุดเหม็นได้ ต่อมาคือฮิปโปโปเตมัส หลังตุยก๊าซจะค่อยๆสะสมอยู่ในร่างกาย จนทำให้มันลอยอยู่บนน้ำตอนนั้นเองมันก็ไม่ต่างอะไรจากระเบิดเวลาลอยน้ำที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ รู้แบบนี้แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเจอซากสัตว์เกยตื้น อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะครับ